เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับของรัฐบาลโดยมีการลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 6 สิงหาคม 2563 นะครับเป็นเรื่องของการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กราบบังคมทูลว่าได้มีรัฐมนตรีลาออกบางตำแหน่งสมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างและเพิ่มเติมในบางตำแหน่งมีใครกันบ้างเราลองมาดูนะครับคนแรกนะครับนายดอนปรมัตถ์วินัย เป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายอนุชานาคาสายเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายปรีดีดาวฉายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางณฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะครับทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดี